สวัสดีครับ สิงห์พเนจรดำเนินรายการ MSN Channel ใน YouTube Media Social News สื่อสังคมข่าวเรียนรู้สังคมโลก ช่วงที่ผ่านมาวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือ สทท ปิดจ็อบโปรเจกต์เที่ยวทั่วไทยร่วมใจช่วยชาติ หลังจากเปิดโรดโชว์ เปิดเวทีสะท้อนปัญหา พร้อมหาแนวทางแก้ใน ห้า จังหวัด ครอบคลุมทุกภูมิภาคหวังอัปเกรดศักยภาพผู้ประกอบการท่องเที่ยวไทย
ที่จัดงานวันนี้เป็นการรวมพลังคนทั่วอุตสาหกรรมท่องเที่ยวทั่วประเทศ เรารวบรวมข้อมูลมาทั้งหมดแล้วนะฮะไม่ว่าทางภาคต่างจังหวัดเนี่ยหกครั้งด้วยกันนะฮะแล้วสุดท้ายมาจบที่ ที่กรุงเทพนี่นะครับ เป้าหมายหลักๆก็คือเอาข้อมูลต่างๆของภาคอุตสาหกรรมท่องเที่ยวในภูมิภาคเข้ามารวมเป็นหนึ่งแล้วก็แก้เอาปัญหาทั้งหมดเนี่ยส่งมาให้ทางภาครัฐนะฮะขณะเดียวกันก็เป็นการเดินสายเพื่อจะบอกว่า New Normal ควรจะต้องปรับตัวกันอย่างไร โดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้เรามีภูมิต้านทานเรื่องเรื่องโควิดอยู่แล้วนะโดยคนไทยไม่เป็นเลยนะเพราะฉะนั้นนั่นคือจุดเด่นของเรา เราก็พยายามจะบอกว่า เราไม่จำเป็นต้องรอรอรอไอ้วัคซีนละสิ่งที่เราต้องการเตรียมตัวแล้วก็เปิดพยายามเปิดรับนักท่องเที่ยวเข้ามาครับ แล้วก็พอจะเข้าใจอยู่นะฮะหลาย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 ท่านก็พอพอรู้อยู่ว่า พอจากการสัมผัสลงไปจริงๆเนี่ยมันมันเหมือนกับไข้หวัดใหญ่นะฮะสุดท้ายก็คือยังไม่รู้จะเอาได้หรือไม่ได้ แต่สิ่งที่เราไม่ควรรอละแล้วเราเอาจุดเด่นของตัวเราเองที่ที่มีอยู่เนี่ยเอามาใช้แล้วนะฮะเพราะว่า สำคัญที่สุดในประเทศของเราตอนนี้นาทีนี้เกือบไม่มีอยู่แล้วนะแต่สิ่งที่สิ่งที่ที่เป็นห่วงคือมาจากข้างนอกนะฮะเพราะฉะนั้นการผ่านเอานะการรับท่องเที่ยวก็ก็ดี หรือการเดินทางจากต่างชาติเข้ามาก็ดีนะฮะเรายืนยันว่าการป้องกันการดูแลรักษาเนี่ยค่อนข้างจะเข้มงวด แล้วก็สามารถป้องกันได้นะฮะสิ่งที่ห่วงคือตามตะเข็บชายแดนที่ที่ต้องป้องกันไว้ให้หนักหน่อยผู้ประกอบการก็ดีนักท่องเที่ยวก็ดีเนี่ยวันนี้ปัญหาหนักๆที่สุดก็คือเข้าถึงแหล่งเงินกู้ไม่ได้แต่ตอนนี้นะเข้าถึงแหล่งเงินกู้ไม่ได้ อยากให้ภาครัฐเข้ามาดูแลตรงนี้ แล้วก็หาช่องทางแก้ไข ถ้าถ้าในกรณีถ้าไม่สามารถรัฐไม่เอ่อทาง ผ่านธนาคารไม่ได้เนี่ยรัฐน่าจะมีกองทุนกองทุนหนึ่งขึ้นมา แล้วก็รีบจัดการตรงนี้แก้ไขตรงนี้ให้เร็วที่สุดนะครับวันหยุดนะครับ ก็เป็นประโยชน์ทุกครั้งเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยถ้าเราจะสังเกตว่าถ้าหยุดสี่วันเมื่อไหร่ถนนหนทางแน่นหมด การเดินทางมีการจับจ่ายใช้สอยทุกแห่งเลยนะฮะปัญหาที่เราเป็นห่วงก็คือวันนี้ อยากจะตอนนี้มันดีตรงที่ว่า บวกกับวันธรรมดานะฮะสิ่งที่เราอยากอยากจะได้แค่ให้ให้รัฐพยายามสนับสนุนก็คือเที่ยววันธรรมดานะฮะถ้าเป็นไปได้นะฮะไอ้ไอ้ไอ้วง เงินไอ้ที่บอกไปเที่ยวด้วยกันหรืออสมเนี่ยถ้าจะเป็นไปได้ ถ้าเงินเหลือนะฮะต้องปรับแนวทางนิดหนึ่งเอามาใช้ในวันธรรมดาแล้วเพิ่มยอดเงินให้กับผู้ผู้เดินทางมันก็จะได้ผลอีกอันหนึ่งก็อยากให้ปรับก็คือให้ผ่านทางทาง บริษัททัวร์ต่างๆเพราะว่า ทุกครั้งที่ไปเที่ยวด้วยกันเนี่ยการลงทะเบียนต่างๆเนี่ยและการการเช็คอินต่างๆเนี่ยค่อนข้างจะลำบากโดยเฉพาะเป๋าตังค์เนี่ยว่ากว่าจะเงินมาได้มันต้องเสียเวลาทำให้ทำให้ผู้ที่ไปเที่ยวเนี่ยเกิดความสับสนแล้วก็หงุดหงิดนะฮะถ้าเป็นไปได้ถ้ามีบริษัท เป็นคนกลางที่จะนำให้นำทำโปรแกรมต่างๆจองที่พักร้านอาหารต่างๆที่มีมาตรฐานอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นบริหารจัดการซะโดยแค่ส่วนแบ่งอาจจะแบ่งให้ทางทัวร์สักนิดนิดหน่อยหน่อยเนี่ยผมเชื่อว่าจะเป็นประโยชน์และจะเกิดการเดินทางอย่าง ดีขึ้นครับ
สัมมนากันมาห้า ภูมิภาคแล้วคือห้าจังหวัด นะครับวันนี้ก็น่าจะเป็น ที่กรุงเทพเป็นที่สุดท้ายด้วยที่ที่หก ก็เท่ากับครบทุก ทั้งหกภูมิภาคของประเทศไทย รัฐบาลจะช่วยเหลืออย่างไร พูดณที่นี้เพราะผมถือว่าสิ่งเหล่านี้รัฐบาลได้รับทราบและรัฐบาลกำลังหาวิธีการที่จะ เยียวยาอย่างไร ช่วยเหลืออย่างไรการเว็บภาษีหรืออะไรทั้งสิ่งทั้งปวงนี่คือสิ่งที่กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา คิดว่าเราจะนำเสนอไปที่รัฐบาลในส่วนตรงนั้นนะครับแต่วันนี้เนี่ยเรานอกเหนือจากตรงนี้แล้วเนี่ยสิ่งที่พวกเรากำลังคาดหวัง สำหรับผู้ประกอบการ แต่อาจจะไม่ใช่ของคนไทยทั้งประเทศก็คือทำอย่างไรให้ภาคการท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยวชาวต่างประเทศเนี่ยได้กลับมาเที่ยวในประเทศไทยได้อีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้กระทรวง การท่องเที่ยวและกีฬาเราได้เสนอ วีซ่าหรือเขาเรียกว่า เอส ที วี Special Tourist Visa ตรงนี้ไปแล้วก็น่าจะเสร็จสิ้นภายใน สัปดาห์นี้นะฮะก็คาดว่าในวันอังคารหน้านี้ก็น่าจะมีการประกาศใช้ได้นะครับ สิ่งเหล่านี้เนี่ยก็เป็นการตอบสนอง อย่างหนึ่งว่า เราจะเริ่มมีการนำร่องนำนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศเข้ามาโดยเข้าใน เอ เอส คิว หรือ เอ แอล เอส คิว สิบสี่ วัน นะครับซึ่งโจทย์ทีแรกเนี่ยผมก็ต้องบอกว่าผมตั้งเป็นเรื่องของคำว่าภูเก็ตโมเดล คือคำว่าภูเก็ตโมเดลในความหมายของผมหมายความว่าไม่ใช่เฉพาะจังหวัดภูเก็ต เป็นการหารือหรือเป็นการสะท้อนจาก สิ่งที่กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเรากำลังทำอยู่ นะฮะหรือกำลังคิดจะไปหารือกับท่านนายกกับทีมของท่านนายกว่าเราจะทำอะไรกันมากกว่านะครับ
โดยภายในงานได้รับเกียรติจากนายพิพัฒน์รัชกิจประการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา เป็นประธานในพิธีเปิดงานพร้อมกล่าวปาฐกถาพิเศษหัวข้อทิศทางการท่องเที่ยวไทยในอนาคตรวมถึงมีการบรรยายจากผู้ที่เกี่ยวข้องในวงการและเวทีระดมความคิดเห็นหัวข้อทางออกอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทยทำอย่างไรให้รอด MSN Channel Media Social News สื่อสังคมข่าวเรียนรู้สังคมโลก สิงห์พเนจรดำเนินรายการรายงานจากโรงแรมฮอลิเดย์อินน์สุขุมวิท ยี่สิบสอง กรุงเทพมหานคร